สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการแก้ไขอาการรถส่ายนะครับ วิ่งแล้วรถส่ายไปมานะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ เรามาดูยางเก่านะครับ ยางเก่าเนี่ยมันจะดอกยางสวยอยู่ก็จริง แต่ว่ามันบวมแล้วก็แตกแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยอันตรายมากนะครับ เวลาที่เราขี่เนี่ยยางมันจะ ระเบิดได้ตลอดเวลานะครับดูสิครับ ทีนี้ก่อนที่มันจะระเบิดเนี่ยมันก็จะส่ายไปส่ายมานะครับ อันนี้คือรู้ได้ทันทีเลยนะครับ เราก็ได้ทำการมาเช็คยางนะครับ ปรากฏว่ายางมันบวมแล้วก็แตกลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนี่อันตรายมากนะครับ ดูสิครับแบบนี้เลยนะครับ ของคันนี้ก็คือเวลาที่เราขี่เนี่ยรถส่ายไปส่ายมานะครับ ยางเนี่ยขึ้นขอบดีอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเติมลมแข็งๆเนี่ยยางตัวนี้มันจะปริออกนะครับ แทบจะระเบิดเลยทันทีนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดยาง แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ยางของลายเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวนี้